ครับกลับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องราวของข่าวข่าวคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ช่วงนี้นะครับสังเกตว่า ราคาของ Bitcoin นะครับ เรียกว่าร่วงระนาวเลยครับ ยาวเหยียดเลยครับ แดงเถือกเลยนะครับ ก็ มันก็ มันมีเหตุการณ์นะครับ คือรายใหญ่ทั้งหลายนะครับ รายใหญ่ที่ยัง ไม่มีโอกาสได้เข้ามาซื้อ Bitcoin นะครับ ได้รวมหัวกับ สื่อใหญ่ๆ สำนักสื่อนะ บางทีก็เอาข่าวเก่า มาเล่าใหม่นะครับ มาเล่นใหม่นะครับ ก็ทำให้เกิด ภาวะของความตกใจในตลาดนะครับ เรียกว่า Bitcoin ร่วงไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ อ่า ไม่ ไม่ติดลบแล้วนะครับ เริ่มบวกแล้วนะครับ ส่วน Ethereum นะครับ ก็ ยังติดลบอยู่นะครับ ต้อง ใส่แว่นหน่อย Ethereum ติดลบอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bitcoin บวกขึ้นมา จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เกือบครึ่งเปอร์ เกือบ ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นธรรมดานะครับ ของ อ่า เรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin มีจำนวน จำกัดนะครับ แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin นะครับ แต่ว่ารายใหญ่นะครับ ที่ยังไม่ ไม่ได้ครองครอบครองเหรียญนะครับ ก็ อาศัยการสร้างข่าวนะครับ ทำให้ตกใจนะครับ ให้ตลาดตกใจแล้วก็เข้ามาช้อนซื้อนะครับ รวมกับ สื่อใหญ่ๆนะครับ เล่นข่าวกันนะครับ สื่อใหญ่ๆเล่นข่าวกัน แล้วก็ มันแมทชิ่งกันหมดนะครับ วงการ นัก รายใหญ่แล้วก็สื่อทำให้ตลาดตกใจ ราคาตกไปเยอะเลยครับ ราคาตกไปเยอะเลยนะครับ แต่ไง Bitcoin เองนะครับ ก็มีสภาวะคือความเสถียรคือ มี ยี่สิบเอ็ด ล้านคอยนะครับ ถือว่ามีจำนวนจำกัด มีจำนวนแค่นิดเดียวนะครับ เทียบกับดีมานด์ความต้องการของ ของตลาดทั่วทั้งโลกนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับที่ต้องการนะครับ คนที่ ถือเหรียญมานานก็เกิดภาวะแบบนี้ก็ตกใจนะครับ บางทีก็เทขายนะครับ รายที่สร้างข่าวที่ซูเอียกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่ ที่ไม่มีเหรียญนะครับ ก็มาช้อนซื้อ จำนวนมากนะครับ ก็เรียกว่าได้กำไรถ้าขึ้นไปอีก ถ้าขึ้นตอนนี้เขาก็ได้มาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าตุนเอาไว้นะครับ มันได้เขาคิดอะไรนะครับ ได้เขาคิดว่า ตลาดนะครับ ยังถูก ชักจูงนะครับ ยังถูกทำให้ตระหนกได้นะครับ จากนักลงทุนรายใหญ่หลายๆคนที่สร้างข่าวมานะครับ แล้วก็ สื่อต่างๆนะครับที่สร้างข่าวเพื่อที่จะ discredit Bitcoin นะครับ แต่ว่า Bitcoin นะครับ เป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับแล้วก็เป็น Decentralized นะครับกระจายศูนย์เรื่อง Finance นะครับทางด้านการเงินแล้วก็มีความระบบความปลอดภัยที่สูงมากนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้ Bitcoin นะครับมีความเสถียรและมีความมั่นคงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างประเทศเวเน นะครับเวเนซุเอลานะครับ เมื่อเกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรต่างๆได้มากครับเพราะว่า พื้นดินอะไรต่างๆก็ไม่ได้รวมสมบูรณ์เหมือนเมืองไทยนะครับถ้าเกิดเงินเฟ้อระดับเวเนนะครับ เหมือนที่เมืองไทยก็ไม่มีปัญหานะครับในน้ำก็มีปลาในทะเลก็มีปลานะครับ บนพื้นดินก็ดมด้วยผลไม้รากไม้ผลไม้ปลูกข้าวอะไรปลูกผักอะไรได้หมดนะครับ ไม่กระทบเพราะว่าอยู่ในพื้นดินที่เป็นชัยภูมินะครับเมืองไทยนี้สุดยอดนะครับ เล่าเรื่อง Bitcoin นะครับ Bitcoin มีความเสถียรทางด้านการเงินนะครับแล้วก็ เรื่องของความปลอดภัยนะครับแม้ว่าภาวะช่วงนี้นะครับ จะถูกแพนิคโดยรายใหญ่นะครับทำให้ตกใจและสร้างข่าวแล้วก็รายใหญ่ก็มาซื้อกันนะครับ ส่วนใครรายย่อยนะครับที่ถือเหรียญเอาคอยต่างๆนะครับลดลงเยอะบางคนก็โอ้โห ลดลงเรียกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เมื่อราคา Bitcoin ดิดตัวขึ้นมานะครับตอนนี้ดิดตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยว เอาคอยต่างๆนะครับก็ จะดิดตัวขึ้นมานะครับ แม้ว่า Bitcoin นะครับ จะเป็นการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ก็มีผลตอบแทนที่สูงเช่นกันนะครับคิดดูนะครับ รายใหญ่นะครับ หลายไม่ว่าเป็นเหรียญ Bitcoin หรือว่าเอาคอยต่างๆครับ ถ้ารายใหญ่เขาช้อนซื้อนะครับเขาจะได้กำไรมหาศาลนะครับช่วงนี้ก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อ Bitcoin ขึ้นมาเริ่มขึ้นมาตอนนี้ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็ได้กำไรแล้วนะครับ ก็ นั่นแหละครับ การลงทุนนะครับ ต้องมีสติ มีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ไม่ตระหนกตกใจ ไปกับข่าวข่าวต่างๆที่ สร้างถูกสร้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจากนักธุรกิจครับ หรือว่าจาก ข่าวสารนะครับสื่อต่างๆนะครับ ที่เขาพยายามโยงเข้ามานะครับ นักลงทุน เราต้องทนกับสภาวะ ดินฟ้าอากาศคลื่นลมทะเลนะครับ ต้อง เหมือนฤดูกาลนะครับฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะครับมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับ บางช่วงนะครับช่วงนี้สภาวะอากาศไม่ปกตินะครับ ก็เหมือนกับมีพายุเข้ามานะครับเพราะว่า มันมีเรื่องโลกร้อนเข้ามาอากาศก็แปรปรวนครับก็เหมือนข่าวข่าวของ Bitcoin นะครับ ก็รายใหญ่นะครับที่ไม่ได้มี ครอบครองเหรียญ Bitcoin ไว้เลยนะครับไม่มีนะครับเขาก็พยายามสร้างข่าวนะครับเป็นอีกข่าวสร้างข่าวขึ้นมานะครับ ไม่รับเหรียญ Bitcoin สร้างข่าวขึ้นมาแล้วก็เขาก็ช้อนซื้อ บิตคอยน์ขึ้นมานะครับเพื่อเก็งกำไรนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ทำให้เรามาเจอช่วงตลาดที่ผันผวนแบบนี้นะครับทำเราทำให้เราเข้าใจนะครับเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ดีเหมือนครับเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นสงครามนะการรบพุ่งกันนะครับ เราก็ได้เห็นเหตุการณ์เห็นปัญหานะครับ แล้วเราก็จะได้เอาตัวรอดให้เป็นนะครับ ก็คือ ไม่ตระหนกตกใจนะครับ ไม่ตระหนกตกใจแล้วก็ คอยติดตามข่าวสารนะครับคอยติดตามข่าวสารดูข่าวข่าวนะครับ แล้วก็ คอยหาการลงทุนใหม่ๆให้กับ ตัวของตัวเองนะครับ ก็เหรียญ Bitcoin นะครับ เหรียญเอาคอยต่างๆนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับเราศึกษาร้อยตัวแรกก็ได้ครับร้อยตัวแรก ของ Bitcoin นะครับค่อยๆศึกษาวันละนิดวันละ สองสาม ตัวนะครับ ว่าแต่ละตัวนะครับมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับมีการพัฒนาเทคโนโลยีมีการต่อยอดเทคโนโลยีอย่างไรนะครับก็เราจะได้นำมาเป็นความรู้แล้วก็มาประกอบความรู้แล้วก็เก็งกำไรว่าเหรียญแต่ละเหรียญเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็นั่นแหละครับ มันเป็นทางเลือกอีกทางนะครับไม่ใช่มีแค่ Bitcoin ตัวเดียวนะครับ มี Ethereum นะครับที่ต่อยอดมาจาก Bitcoin นะครับ แล้วก็มีเอาคอยต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราได้เก็งกำไรนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ในการเข้ามาในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ต้องมีสตินะครับต้องมีสติแล้วก็อย่าลืมนะครับมีสี่ตัวนะ R I S K นะครับ ในตลาดคริปโตเคอเรนซี มีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็มีผลตอบแทนสูงเช่นกันนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านทุกคนนะครับได้ยินข่าวข่าวช่วงนี้นะครับข่าวข่าวก็มองไปที่กระดานเทรดนะครับ ก็แดงเป็นเทือกเลยครับ ตอนวันนี้ราคาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็นั่นแหละครับ อย่าตระหนกตกใจกับข่าวสารต่างๆนะครับ เพราะว่า มันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเราเอาเรื่องทฤษฎี ผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้งนะครับ ทฤษฎีผลผลผลประโยชน์นะครับ เราจะรู้นะครับ เราจะโยงไปเลยนะ ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงครับ เอาผลประโยชน์นะครับ เรื่องเอาเรื่องบิตคอยน์เอามา balance กันครับ มาชั่งกันให้ดีเนี่ย เราจะเห็นเลยครับ การเปลี่ยนแปลงของข่าวสารต่างๆนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านทุกคนนะครับ คงจะประสบความสำเร็จในการลงทุนเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะครับ คลิปต่างๆที่เสนอมานะครับ ไม่ใช่แนะนำให้ไปลงทุนนะครับ แต่ว่าเป็นการให้ความรู้นะครับ ก็กราบลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ